แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 6 เมษายน 2568 วันหยุดแบบนี้มาอัปเดตข่าวจากรัฐบาลกันนะคะ ล่าสุดรัฐบาลช่วยค่าซ่อมบ้านจากเหตุแผ่นดินไหวนะคะ หลังละไม่เกิน 49,500 บาท นางสาวศศิกานต์ วัฒนจันทร์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลระดมทุกสรรพกำลังในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุแผ่นดินไหวอย่างเต็มที่ โดยภารกิจค้นหาให้ความช่วยเหลือยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับการเยียวยาและสนับสนุนการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยอย่างเร่งด่วน โดยทางกรุงเทพมหานครได้กำหนดแนวทางการให้ความช่วยเหลือ พร้อมเปิดเงื่อนไขและขั้นตอนในการขอรับเงินช่วยเหลือครอบคลุมหลายด้านนะคะ อาทิ ค่าซ่อมแซมที่พักอาศัย เงินปลอบขวัญ และเงินทุนสำหรับการประกอบอาชีพ เพื่อฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของผู้ประสบภัยโดยเร็ว โดยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุแผ่นดินไหว เป็นไปตามการประเมินของคณะกรรมการระดับเขตพื้นที่ ซึ่งเป็นหน่วยดำเนินการสำรวจและประเมินความเสียหายดังนี้นะคะ 1. ค่าวัสดุซ่อมแซมที่อยู่อาศัยประจำจ่ายตามจริงหลังละไม่เกิน 49,500 บาท 2. ค่าที่พักอาศัยชั่วคราว หรือค่าเช่าบ้านจ่ายเฉพาะอาคารที่กทม.ประกาศระงับการใช้และไม่ได้เข้าไปอยู่ในศูนย์พักพิงที่กทม.จัดสรรเป็นเงินค่าเช่าบ้านเดือนละ 3,000 บาท ไม่เกิน 2 เดือน เป็นเงินไม่เกิน 6,000 บาท 3. ค่าจัดงานศพผู้เสียชีวิตรายละ 29,700 บาท และกรณีผู้ประสบภัยที่เสียชีวิตเป็นหัวหน้าครอบครัว หรือผู้หารายได้หลักของครอบครัว ได้เพิ่มครอบครัวละไม่เกิน 29,700 บาท 4. ค่าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บตามใบรับรองแพทย์นะคะ กรณีบาดเจ็บสาหัสช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นเงิน 4,000 บาท ส่วนกรณีบาดเจ็บถึงขั้นพิการช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นเงิน 13,300 บาท 5. เงินปลอบขวัญตามใบรับรองแพทย์กรณีบาดเจ็บจากเหตุสาธารณภัยรายละ 2,300 บาท 6. เงินทุนประกอบอาชีพครอบครัวละไม่เกิน 11,400 บาท ผู้ประสบภัยที่ได้รับความเสียหายสามารถดาวน์โหลดแบบคำร้องได้ที่เว็บไซต์สำนักงานเขตทั้ง 50 เขต ภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันเกิดเหตุ หรือที่เว็บไซต์กรุงเทพมหานครนะคะ และยื่นเอกสารคำร้อง พร้อมหลักฐานที่ฝ่ายปกครองของสำนักงานเขต ซึ่งก็ประกอบด้วยนะคะ แบบสอบข้อเท็จจริงผู้ประสบภัย สำเนาบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ต กรณีไม่มีสัญชาติไทย สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาโฉนดที่ดิน ต้องระบุชื่อเจ้าบ้าน หรือเจ้าของบ้าน หรือแบบคำร้องแทนโฉนดที่ดิน สำเนาใบอช2กรณีคอนโดนะคะ สำเนาบันทึกประจำวันจากสถานีตำรวจท้องที่ที่เกิดเหตุ หนังสือรับรองผู้ประสบภัยและบัญชีความเสียหายแบบบส3บันทึกปค14ในกรณีเอกสารไม่ครบถ้วน เอกสารประกอบการขอรับความช่วยเหลือ ค่าวัสดุซ่อมแซมที่พักอาศัย และรูปถ่ายความเสียหายที่เกิดขึ้น อัปเดตรัฐบาลช่วยค่าซ่อมบ้านจากเหตุแผ่นดินไหว หลังละไม่เกิน 49,500 บาท อัปเดต 6 เมษายน 2568